สวัสดีครับ นี่ ออกมา เลี้ยงงัวนะครับ งานหลัก งานหลัก อ่า เฮ็ดซุมื้อนะครับ อาชีพที่ไม่มีวันหยุด เลี้ยงงัว มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าอยู่เทิงโน้น ก็เลยเอางัวมาล่ามเล็มใส่นำนะครับหญ้ามันหลาย ช่วงนี้ก็ เบิดฝนแล้วนะครับ เบิดฝนแล้ว เป็นลมหนาววีวีมาแล้วนะครับ ช่วงเช้ากับช่วง ตอน สายๆนะครับ น้ำที่อยู่เทิงโน้นเทิงแปลงก็เริ่มแห้งเบิดแล้วนะครับหญ้า หญ้าขึ้นบาดนี้ เลยเอางัวขึ้นมาล่ามใส่นะครับ หญ้าหลายกว่างัวนะครับ ช่วงนี้ งัวกินหญ้าบ่ทัน หญ้ามันก็แก่ นะครับหญ้าธรรมชาติ พอมันเริ่มแก่แล้วมันก็เริ่มออกดอกนะครับ เราก็เอางัวมา ล่าม เล็มได้เลย หญ้าแก่ๆแบบนี้มัน น้ำในลำต้นหญ้าบ่หลายนะครับ เวลางัวกินงัวก็ขับถ่ายเป็นปกติ ฉี่บ่แหลว ฉี่บ่ไหลนะครับ เพราะว่า น้ำในดินในหญ้ามันเริ่มเบิดนะครับ ยังแต่สิแห้งไปหนานะครับบัดนี้ นะ ลมพัดปลายไม้ นะครับ นี่ลมหนาวมาแล้วครับ พอลมหนาวมา คนก็ ตอนนี้คนเริ่มหางัวเลี้ยงนะครับ ราคางัวกำลังขยับ หลังจากที่ เบิ่ง สอบถามจากนายฮ้อยนะครับ นายฮ้อยนำแถวบ้าน ขยับขึ้นนะครับ คนเริ่มหางัวเลี้ยงงัวไว้ถ้า ปล่อย ใส่ออกพรรษานะครับ ถึงคนได้เงินดิจิตอลเงินหมื่นนำนะครับ ก็เลยพอมีกำลังหาซื้องัวมาเลี้ยง งัวก็เป็นงัว ราคาบ่แพงนะครับ ราคาหมื่นกว่าสองหมื่น ช่วงนี้ก็ผู้ใดที่มีทุนก็เป็นตาซื้อนะครับ ราคางัวบ่สูง ซื้อไว้เดี๋ยวจักหน่อย เกี่ยวข้าวออกก็บ่อึดหม้องเลี้ยงนะครับ นี่ ถึกน้อย อ่ะเอาวนมาอยากให้คนจับนะครับ กินหญ้าเก่งนะครับนี่ กินหญ้าเก่ง งัวซื้อมาเป็นงัว ลูกติดแม่มานะครับ ซื้อเป็นงัวแม่ลูกมา มาอยู่นำผมกะบ่ได้ฉีดยา บ่ได้ฉีดยา เอ่อวัคซีนพวกป้องกันลัมปีนะครับก็มีฮอย เห็นฮอยงัวเป็นลัมปีสกินอยู่แต่ว่าเป็นบ่แห้งนะครับ มันก็เป็นแล้วมันก็เซาเองอ่ามันก็สร้างภูมิของมันเอาเอง นี่ครับฮอยฮอยเป็นแล้วก็หายนะครับนี่ เป็นพืชๆอยู่นี่ครับนี่ อ่า เป็นบ่หลายนะครับ เป็นงัวไทยไทยกลาง พวกนี้ แข็งแรงครับนี่ทนโรค ภูมิต้านทานตามธรรมชาตินะครับ อ่า มันต่ำคนนะ ยักมักหยอกนะครับงัวถึกหน่อยพี่แต่ว่ามันเหล่นแห้ง มันต่ำมันชนเฮานะครับ นี่ครับแม่เพิ่น เป็น งัวไทยกลางนะครับ ลูกโค้มตัว นี่คือลูกที่โค้มตัวมานะครับลูกพ่อน้ำบานนี่ โอ้ยบ่ได้ทายดีแล้วครับมันสน มันดูดนะ อืม นี่ อ้วนดีนะครับเลี่ยมตัวดี งัวประมาณ สิบห้าหกเดือนแล้วครับนี่ ช่วงปีใหม่เดี๋ยวจะ จับแยกออกจากแม่นะครับ ให้เพิ่นกินนมแม่กันช่วงนี้ แม่ก็จ้อยๆนะครับ กินหญ้า มันเลือกหญ้านะครับ เลือกหญ้า หญ้าแก่หลายงัวก็กินบ่ดี เลือกกัดกินเฉพาะอัน หญ้าบางบางอย่างนะครับ บางอันก็บ่กิน แต่คันเราตัดไปใส่รางนี่กินดีคักนะครับ ตัดไปใส่รางกินเกลี้ยงกินร้อน นี่ครับบอกถึงหน่อย อ้วนกลมตับเลยนะครับกินทั้ง นมแม่แล้วก็กินหญ้านำนะครับ งัวถึกน้อย มันสิงาม ยามบ่ทันได้ออกนมนี่แหละครับ ผู้ใดมาเห็นเขาเจ้าก็สิมัก เพราะว่างัวมัน คานมอยู่มันจะตึงนะครับ แต่ถ้าแยกออกจากนมยามใดก็ ถ้าตัวกินหญ้าเก่งก็บ่บ่หลบบ่หลอดนะครับ ถ้าตัวใดกินหญ้าบ่เก่งแยกนมมันก็สิ หลบนมอยู่ช่วงนึง อ่า ประมาณ สองสาม เดือนตั้งหลักได้พุ่นละครับบัดจังสิกลับขึ้นมาเหลี่ยมมาฟูคือเก่า นี่ ปลาตัวนี้ บ่ทันได้ฟ้าวดอกนะครับ บ่ทันได้ฟ้าวเอาออกนม ให้เพิ่นกินหญ้าเก่งๆกันนะครับ เนื้อหนังดีตัวตัวดีก็แม่นะครับ แม่ตัวบ่ปานใด ส่วนตัวพุ่นก็คือเก่านะครับ บ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้หยัง มาเลี้ยงไว้ เขาได้กินหญ้า จักหน่อยเกี่ยวข้าวออกก็ล้อมลวดไฟปล่อยเท่านั้นล่ะครับนี่ ปล่อยนำไร่นานะครับสบาย เลี้ยงวัวยามแล้งนะครับสำบาย บ่คือยามฝน ยามฝนปัญหาหลายโรคก็หลายนะครับยุงหลายพร้อม กำลังใจให้นะครับสำหรับคนเลี้ยงวัวนำกัน ผู้ใดพอมีทุนก็ หาซื้อเขาเพิ่มเลยครับช่วงนี้ จักหน่อยขยับแน่นอนครับ เพราะว่างัวเริ่ม เริ่มน้อยลงคนก็ คนเริ่มบ่อยากขายงัวนะครับเพราะว่าตัวเขาเจ้าสิขายเขาเจ้าก็ฟ้าวเทขายไปเบิดแล้ว ทีนี้เหลือแต่ ตัวเขาเจ้าคัดไว้ครับบัดนี้ ถ้าบ่จำเป็นอีหลีเขาเจ้าก็บ่ปล่อยแล้ว งัวก็เริ่มน้อยนายฮ้อยก็เริ่ม ซื้อในราคาที่สูงขึ้นนะครับ ซื้อถูกหลายเขาเจ้าก็เซาอยากขาย มันก็เป็น ธรรมดานะครับ ตาม ตามวงจร สินค้านะครับสินค้าถือว่าเป็นสินค้าสัตว์ สัตว์เศรษฐกิจ ของ เกษตรกรนะครับ เพราะมันน้อย ราคามันก็ขึ้นนะครับถ้ามันหลายคนก็อยากขายออกมันเมื่อย ครับแต่เดี๋ยวหน้าแล้งนี่ เอาล่ามใส่ก็แล้วนะครับมันก็บ่เมื่อยคือจั่งยามฝนคนก็เริ่มหาเลี้ยง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ